สวัสดีครับเพื่อนๆ Onediy นะครับ ช่อง Onediy ของผมเป็นช่องเกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์แล้วก็งานซ่อมสิ่งต่างๆด้วยตัวเองนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบงาน ดี ไอ วาย แล้วก็งานซ่อมสิ่งต่างๆด้วยตัวเองนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Onediy เพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของช่องเราด้วยนะครับสำหรับสิ่งที่เราจะซ่อมกันวันนี้นะครับ ก็เป็นกระจกไฟฟ้ารถยนต์นะครับ ก็กระจกด้านคนขับ มันไม่ทำงานครับ แต่ด้านอื่นมันปกตินะครับ มันทำงาน ทั้งหมดครับ ยกเว้นด้านคนขับ เบื้องต้นผมเช็คสวิตช์ดูแล้วนะครับ สวิตช์มันไม่ได้เสียนะครับ ผมคิดว่า เป็นที่มอเตอร์ หรือไม่งั้นก็เป็นที่แปลงถ่านของมอเตอร์นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะ ซ่อมกันดูนะครับ ก่อนอื่นผมขอออกตัวก่อนเลยนะครับ ว่าผมไม่เคยซ่อมกระจกไฟฟ้ารถยนต์เลยนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีข้อเสนอแนะหรือความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ฝากกันไว้ใต้คลิปได้นะครับ ขั้นตอนแรกถอดสวิตช์ของตัวกระจกไฟฟ้าออกก่อนเลยนะครับ ผมใช้ อุปกรณ์ซ่อมโทรศัพท์มือถือนะครับ มันเป็นพลาสติกก็เราก็งัดออกนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นหูล็อกไว้ นะครับ แค่นี้ก็ขึ้นมาแล้ว มันจะเป็น สปริงล็อกไว้นะครับ เราแทงเข้าไปตรงนี้ครับ มันก็จะสามารถถอดได้นะครับ จากนั้นก็ปลดขั้วสวิตช์มันออกนะครับ มันจะมีหูเกี่ยวอยู่ ก็ขั้วสวิตช์มันออก โอเคนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ถอดตัวหูช้างมันออกนะครับ ก็ตัวนี้เราสามารถดึงขึ้นได้เลยครับ นะครับ แค่นี้ครับ ถอดออก ขั้นตอนต่อไปครับ ตรงมือเปิดประตูมันจะมีพลาสติก หุ้มตัวสกรูไว้นะครับ ให้เราเอาตัวพลาสติกตัวนี้ออกมา ใช้ไขควงครับ มันจะมีร่องอยู่เล็กๆ งัดมันขึ้นมาครับ จากนั้นก็ ไขสกรูออกมาเลยครับ ตรงที่เป็นมือจับประตูด้านในมันก็จะมีตัวหุ้ม สกรูอยู่นะครับ ให้เรางัดมันออก เราก็ขันสกรูออกมาเลยครับ หลังจากที่เราถอดสวิตช์ออก ถอดหูช้างออก ถอดสกรูสองตัวนะครับ ตอนนี้เราก็สามารถ ถอดเอาฝาประตูออกได้แล้วนะครับ วิธีการถอดก็คือให้เรา ยกมันขึ้นนะครับ ตรง บริเวณด้านล่างครับ มันจะมี มันจะมีช่องอยู่นะครับ ให้เรายก สองจุดนะครับ ตรงด้านล่าง อันนี้ผมถือกล้องเลยครับ ยกจุดนี้แล้วก็จุดนี้ครับ ยกมันขึ้น ผมจะยกให้ดูนะครับ ยกมันขึ้นไปเลยครับ เห็นไหมครับ แค่นี้ก็หลุดออกมาแล้วครับ ตรงด้านในประตูครับ มันจะมีพลาสติกที่แปะด้วยกาว กาวซิลิโคนอยู่นะครับ ให้เราค่อยๆลอกออกนะครับ กาวตัวนี้มันเหนียวมากนะครับ ถ้าไปเปิดเสื้อเปิดอะไรนี่ล้างออกยากมากเลยครับ ตรงนี้เราต้องถอดสกรูออกด้วยครับ หลังจากที่เราแกะเอา ถุงที่คลุมออกแล้วเนี่ย ผมเท่าที่ดูเนี่ยจะมีน็อต ที่สำหรับยึดตัวกระจกไว้มีอยู่ทั้งหมดหกตัวครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ทีนี้ถ้าเราขันถอดทั้งหมดหกตัวเนี่ย ผมคิดว่าตัวกระจกเนี่ยมันจะร่วงลงข้างล่างเลยครับ ทีนี้ผมเห็นตอนนี้ผมเห็นตัวมอเตอร์แล้วครับ ตัวนี้เป็นตูดตัวมอเตอร์ ตัวนี้เป็นชุด ชุดขับเคลื่อนครับ ส่วนตรงนี้เป็น เป็นชุดที่ประคอง แขนสำหรับกระจกขึ้นลงครับ เดี๋ยวผมจะถอด น็อตสี่ตัวนี้ก่อนครับ เป็น เบอร์สิบครับ อ๋อ ไม่ต้องถึงสี่ตัวนะครับ แค่สามตัวก็ร่วงแล้วครับ ตอนนี้ผมก็ถอดสกรูทั้งหมดออกไปสี่ตัวแล้วนะครับ ตอนนี้ตัวชุดมอเตอร์เนี่ย หลุดออกจากแผงประตูไปแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะถอดสกรูอีกสองตัวนะครับ ทีนี้ถ้าผมถอดสองตัวนี้ตัวกระจกจะร่วงลงมาแน่ๆเลยนะครับ ก็ขั้นตอนนี้ต้องระวังครับ ผมจะใช้มือจับไว้ ผมจะใช้มือประคองไว้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ตัวกระจกก็ ร่วงลงไปด้านล่างเลยครับ ต่อไปผมก็จะถอดเอาชุดขับตัวมอเตอร์ออกนะครับ จะต้องคลายน็อตสองตัวนะครับ เป็นน็อตที่ล็อกกระจกไว้ ออกแล้ว โอเค มันยังมีสาย ดึงกาวออกอีกหน่อยครับ เพื่อจะไปถอด ตัวปลั๊ก โอเค ออกแล้วครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ถอดออกมาแล้วครับ เดี๋ยวไปเช็คกันดูครับว่า อะไรที่มันเสีย แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นที่แปลงถ่านครับ เดี๋ยวเราไปถอดครับ อันนี้เป็นยี่ห้อมิซุบะครับ มิซุบะ ทีนี้สำหรับแปลงถ่านเนี่ยมันจะอยู่ข้างในตัวมอเตอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดดูนะครับ ทีนี้เรา ตรงนี้ครับ มันจะเป็น มันจะเป็นเหมือนเป็นเกลียวครับ มันจะเป็นเกลียวที่สำหรับ ขับเฟืองให้มันหมุนนะครับ ตอนนี้ถ้าถ้ามอเตอร์มันทำงานเนี่ย ตัว ประตูมันก็จะหมุนนะครับ เราจะเห็นนะครับว่า ตัวเฟืองมันก็จะค่อยๆขยับ ถ้าเราหมุนตัวมอเตอร์ครับ ทีนี้การถอดเนี่ยเราก็ต้องค่อยๆหมุนมันขึ้นไปนะครับ ทีนี้ อันนี้เห็นชัดเลยนะครับว่าแปรงถ่านมันหมดจริงๆนะครับ มันสึกหมดเลย แล้วข้างในมันก็มีเขม่าเต็มเลยครับ ตัวทุ่นเท่าที่ดูด้วยตาสายไฟมันก็ไม่ได้ขาดนะครับ แต่ตรงนี้เราต้อง ทำความสะอาดมันด้วยครับ ใช้แอลกอฮอล์เช็ดออกนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเช็ดมันออก โอเคครับเพื่อนๆ หลังจากที่ผม งัดแงะอยู่นานครับ เพื่อจะถอดอะไหล่ชุดนี้ออกเนี่ย มันถอดไม่ได้ ผมก็เลยตัดสินใจไปที่ร้านอะไหล่ยนต์นะครับ ร้านอะไรอะไหล่ยนต์เนี่ยไม่มีนะครับ บอกให้ผมไปที่ร้านไดนาโม ที่ซ่อมเพื่อกระจกไฟฟ้านะครับ ผมก็ไปถามซื้อแปลงถ่านของตัว Isuzu D-Max รุ่นของผมนะครับ ปี สองพันสิบสาม นะครับ ปรากฏว่าเขาบอกว่าตัวนี้มันไม่มีแปลงถ่านขายนะครับ มันต้องเปลี่ยนยกชุด ผมไม่รู้ว่าเปลี่ยนยกชุดไหนนะครับ ยกชุดทั้งหมดเลยหรือว่ายกชุดตัวนี้นะครับ ผมก็เลยตัดสินใจซื้อ แปลงถ่านของตัว Isuzu D-Max ตัว ตัวก่อนนะครับ ตัวที่มันมี แปลงถ่านที่มันสามารถเปลี่ยนได้ครับ ผมจะเอามา มาแปลงมันนะครับ ก็คือผมจะมาขัด ใส่แทนแปลงถ่านตัวเก่านะครับ เดี๋ยวจะลองทำดูนะว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่าแล้วมันจะได้ผลหรือเปล่านะครับ ผมมองว่าถ้าเปลี่ยนยกชุดเนี่ยมันแพงไปนะครับ หรืออาจจะมีช่างที่รับทำเฉพาะชุดนี้ ก็ได้นะครับ ซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่อันนี้ผมจะลองซ่อมมันเองครับ ตรงนี้มันจะมี เขี้ยวล็อกแปลงถ่านอยู่ครับ ตรงด้านหลัง เราต้องถอดเขี้ยวมันออกครับ ทั้งสองข้างเลย เพื่อจะไปวัดขนาดเทียบกับแปลงถ่าน เทียบกับแปลงถ่านตัวนี้ อืม ถอดออกมาแล้วครับ โอ้โห มันเป็นบ่าด้วยครับ เดี๋ยวต้องตัดมันออกครับ ให้มันขนาดเท่ากันครับ ความหนามันอยู่ที่สี่มิลครับ ของเดิม ความกว้างได้ครับ สี่มิล ส่วนด้าน ห้ามิลเนี่ย เดี๋ยวเรา ตัดเอาครับ ตัดมันออกครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ตัดออกมาแล้วครับ ขัดแต่งมันครับ ให้เท่ากับขนาดถ่านก้อนเดิมครับ ทีนี้ตัวถ่านของเดิมครับ มันจะมีบ่าอยู่ด้วยครับ คือมันจะหนาสี่มิลแล้วมันจะมีบ่าอยู่ข้างละสองมิลครับ ของใหม่ที่เราทำเนี่ย ตอนนี้ผมทำมันเท่ากันแล้วครับ ห้ามิล ทีนี้ของใหม่ที่เราทำเนี่ย เราจะต้องทำบ่ามันด้วยครับ ทำให้เหมือนกันเลย ผมต้องตะไบ อีกครึ่งหนึ่งครับ ข้างละสองมิล ให้เป็นบ่า โอเคครับเพื่อนๆผมก็ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วครับ ตอนที่ผมผมใส่เนี่ยมันอยู่ในเนี้ยมันมันใส่ยากครับ ผมเลยต้องถอดออกมา งัดออกมาเลยครับ มาใส่ด้านนอกแล้วเดี๋ยวเราต้องบัดกรีเข้าไปครับ อันนี้แปรงถ่านผมก็ได้ขัดแล้วก็ใส่เข้าไป เหมือนเดิมครับ ตรงด้านนี้มันเป็นสกรูยึดไว้นะครับ ผมจะใช้วิธีการล็อกสกรูแทนนะครับ มันล็อกสกรูได้เหมือนกันครับ ของเดิมผมทำหลุดไปแล้วนะครับ มันมีหัวย้ำมานิดนึง แต่อีกด้านนี้ที่มันขาดออกเนี่ย ตรงนี้เราต้องบัดกรีครับ ผมเห็นมันมีรอยบัดกรีเก่าอยู่ด้วยครับ ตัวนี้น่าจะบัดกรีได้ครับ บัดกรีไม่ยาก ส่วนรูที่เป็นด้านในเนี่ยผมใช้ตัว คัตเติ้ลบัดนะครับ ทำความสะอาดเอา พวกเศษเขม่าพวก ที่มันติดอยู่ด้านในนะครับ เอาออกนะครับ ซึ่งอันนี้ผมทำความสะอาดไปแล้วนะครับ ผมก็ใส่เข้าไปเรียบร้อยทั้งคู่แล้วนะครับ ต่อไปตัวที่เป็นทุ่น ก็เดี๋ยว จะทำความสะอาดสะอาดคราบดำๆนะครับ ใช้แอลกอฮอล์ทำความสะอาดนะครับ นะครับจะเห็นเราจะเห็นคราบดำๆติดเต็มเลยนะครับ อันนี้เป็นคราบที่หลุดมาจากแปรงถ่านเรานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราใส่ทุ่นเข้าไปเหมือนเดิมครับ ดูครับ ตอนนี้ถ้าเราดูด้วยเช็คดูเนี่ย ตัว แปรงถ่านมันก็ติดกับตัวทุ่นเรานะครับ แล้วก็ ยึดสกรูนะครับ มันจะมีสกรูสองตัว โอเคครับ จากนั้นเราก็ใส่ตัวซีลยางเข้าไปครับ ซีลยางตัวนี้ทำหน้าที่ไม่ให้น้ำเข้ามอเตอร์ครับ ใส่มอเตอร์เข้าไปเหมือนเดิมครับ ตอนนี้เราก็ ใส่แปรงถ่านเข้าไปเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ตำแหน่งที่ ก่อนที่เราจะถอดนะครับ ให้มันกลับไปอยู่ที่ตำแหน่งเดิมนะครับ ก็คือก่อนที่ผมจะถอดเนี่ย ตำแหน่งของตัว เลื่อนเนี่ยมัน มันอยู่ที่ตำแหน่งสุดเลยนะครับ เพราะว่าตัวกระจกผมเนี่ย มันมัน มันเปิดไม่ได้นะครับ มันมันปิดอยู่ ตอนนี้ผมก็ประกอบมันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเทสตัวเปล่าดูก่อนนะครับ ว่ามันใช้ได้หรือเปล่า ลอง กุญแจดูนะครับ ว่า ตัวอุปกรณ์ชุดนี้ใช้ได้หรือเปล่านะ ถ่านหมดครับ โอเคครับ เดี๋ยวต่อไปเราประกอบกลับเข้าไปเหมือนเดิมเลยครับ ต่อไปเราจะประกอบแล้วนะครับ มันจะต้องอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ก็คือแขนตัวนี้เป็นน็อตที่เราถอดออกมานะครับ ส่วนตัวนี้ จะเป็นตัวที่ประคองกระจก ส่วนตัวนี้จะเป็น จุดที่ใส่สกรูนะสี่ตัว จะต้องใส่สกรูทั้งหมดหกตัวที่เราถอดมา ทีนี้ มันจะต้องยกขึ้นครับ โอเคครับ ใส่ให้ตรง น็อตสองรูครับ ใส่สกรู เข้าไปเลยครับ โอเคครับ ผมพยายามใส่ตัวสกรูสี่ตัวนี้นะครับ ให้มันตรงรูกันเนี่ย พยายามอยู่พักนึงแล้วครับ แต่ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วนะว่ามันต้องใส่ยังไง ก็เดี๋ยวผมทำให้เพื่อนๆดูครับ ตอนนี้หลังจากที่เราใส่ตัว ล็อกน็อตของตัวกระจกไว้สองตัวแล้วนะครับ ให้เรา ดันขึ้นไปนะครับ ดันขึ้นไปเลยครับ จากนั้นให้เราเอาตัว ตัวขาเนี้ยใส่กับตัวกระจกไว้ก่อนนะครับ คือพยายาม ให้น็อตหนึ่งตัวครับ มันใส่ตรงนี้ให้ได้นะครับ ใส่ไว้ก่อนนะครับ แต่ยังไม่ต้องล็อกนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นถ้าสกรูมันไม่ตรงครับ แต่ตอนนี้ผมปรับมันตรงแล้วนะครับ ให้เราใช้วิธี ปรับที่ตัว ชุด control นะครับ ค่อยๆปรับนะครับ ก็คือเบื้องต้นเนี่ยเราต้องเอาให้มัน ให้กระจกเนี่ยมันอยู่ในสภาพที่มัน ที่มันที่มันตึงนะครับ ที่มันขึ้นไปให้สุดนะครับ ไม่ให้มันห้อย แล้วเราก็ ค่อยๆขยับลงนะครับ ก็คือใช้สวิตช์เนี่ย เป็นตัวปรับ เซปเตอร์ครับ นี่นะครับ เพื่อนๆสังเกตดูรูสกรูนะครับ มันจะขยับ ได้นะครับ คือเราถ้าถ้าตอนแรกเนี่ยที่ผมเจอปัญหาเนี่ย เดี๋ยวผมเปิดกุญแจก่อน ตอนแรกที่ผมเจอปัญหาเนี่ยก็คือว่ารูสกรูเนี่ยมันไม่ตรงครับ ผมพยายามปรับอยู่พักนึงนะครับ ปรับด้วยการใช้มือขยับไปขยับมาครับ แล้วมัน มันไม่ได้ผลครับ คือเราต้องใช้ตัวรีโมทเนี่ย ค่อยๆปรับ ปรับด้วยนะครับ อ่าเห็นไหม เริ่มที่จะ อ่า มันเริ่มที่จะตรงแล้วครับ เห็นไหมครับ อย่างนี้เราก็สามารถยึดสกรูได้เลยครับ ล็อกน็อตได้เลย อันนี้มันตรงแล้ว อันนี้เราล็อกไว้ก่อนหนึ่งตัวครับ ตรงกันทุกรูแล้วครับ ก็อันนี้เราก็ยึดไว้เหมือนเดิมได้เลยครับ แล้วก็ใส่สกรูเข้าไป ทีนี้เดี๋ยวเราลอง โอเคครับ ลองดูครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูว่ากระจกมันจะขึ้นสุดหรือเปล่านะ อ่า เหมือนเดิมครับ ติดตัว ตัวนี้สายมันจะอยู่ด้านนอกครับ ติดตัว ผ้าใบไว้ เอ๊ะ เขาเรียกอะไรอะ ถุงพลาสติกครับ ติดไว้เหมือนเดิมครับ สำหรับวิธีการใส่นะครับ ตรงด้านบนเนี่ยมันจะมี ร่องสำหรับ อ่า เป็นโฟมสำหรับกันกระจกนะครับ เราต้องใส่ตรง ด้านบน ก่อนนะครับ ใส่ให้มันเข้าร่องนะครับ ก็เดี๋ยวเราดันมันลงไปแล้วก็สังเกตตัว รูขันสกรูนะ มันจะต้องตรง อ่า อันนี้มันก็ อ่า เข้าไปแล้วครับ มันจะเป็นเหมือนหมุดนะครับ ปักไว้ ครับแน่นมากเลยครับ เข้าแล้วครับ ทีนี้เราก็ ตัวสกรูเหมือนเดิมครับ หูช้างก็ใส่ไว้เหมือนเดิมครับ วิธีใส่นะครับ เราก็ ใส่ตัวสวิตช์ แล้วก็ดันตรงนี้เข้าไปด้านด้านในครับ แล้วก็ตรงนี้ก็กดลงไป มันก็จะดังกึ๊บครับ ก็ใช้ได้แล้วครับ เดี๋ยวผมจะลองเทสอีกทีหนึ่ง แต่ด้านนี้จะเป็นด้านที่เราใช้งานมันบ่อยครับ แต่ข้อสำคัญคือมัน มันไม่มีอะไรเนี่ยนะครับ เราผมก็เลยต้องไปซื้อตัว ของรุ่นเก่ามันมาขัด แล้วก็ใส่เอา หากคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Onediy เพื่อให้เราได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ